คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาดูเลขเด่นหลักหน่วยบนจาก ห้า สำนักกันนะครับ ถ้าภาพไหนเพื่อนๆมองเห็นตัวเลขไม่ชัดนะครับ ให้ใช้นิ้วสองนิ้วจิ้มที่หน้าจอแล้วขยายภาพดูเอานะครับ สำหรับภาพแรกนี้จะเป็นเลขเด่นหลักหน่วยบนจากทางแอดซันนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม แอดซันให้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้า เป็นเลขเด่นหลักหน่วยบนนะครับ ผลออก ห้าศูนย์สาม นะครับ ก็เข้าเลขเด่นหลักหน่วยที่เลขสามนะครับ ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม ให้เลขเด่นหลักหน่วยบนเป็นเลขสอง เลขสาม เลขหก แล้วก็เลขเก้านะครับ ผลออก สามสามหก นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขหกนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ แอดซันให้เลขเด่นหลักหน่วยบนเป็นเลขสาม เลขห้า เลขแปด แล้วก็เลขเก้านะครับ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าหลักหน่วยบนของทางแอดซันจะมาให้เห็นในงวดนี้ไหมนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นเลขเด่นหลักหน่วยบนจากทางแอดเจ็คเมืองกาญนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม ให้เลขเด่นหลักหน่วยบนเป็นเลขหนึ่งกับเลขห้านะครับ ผลออก สามสามหก นะครับ งวดนี้ก็หลุดไปนะครับ ไปเข้าข้างล่างนะครับ ไปเข้าเลขหนึ่งข้างล่าง สำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ ทางแอดแจ็คเมืองกาญให้เลขเด่นหลักหน่วยบนเป็นเลขสี่ เลขหก เลขแปด แล้วก็เลขเก้านะครับ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าเลขเด่นหลักหน่วยบนของแอดแจ็คเมืองกาญจะมาให้เห็นในงวดนี้ไหมนะครับ ภาพต่อมาเป็นเลขเด่นหลักหน่วยบนของทางแอดคูเมืองนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม ให้เลขเด่นหลักหน่วยบนเป็นเลขสาม เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขหกนะครับ ผลออก สามสามหก นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขหกนะครับ ในงวดนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้ ทางแอดคูเมืองให้เลขเด่นหลักหน่วยบนเป็นเลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสองนะครับ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าเลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง จะมาให้เห็นในหลักหน่วยบนงวดนี้ไหมนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นสูตรคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยบนจากทางแอดโม่งมหาการนะครับ เรามาดูสถิติที่ผ่านมากันนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม คำนวณออกมาได้เลขเด่นหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ แล้วก็เลขหกนะครับ ผลออก สาม สาม หก นะครับ ก็เข้าเลขเด่นที่เลขหกนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่จะถึงนี้ จากสูตรคำนวณของทางแอดโม่งมหาการ คำนวณหลักหน่วยบนออกมาได้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ เราก็มาตามลุ้นกันนะครับ ว่าสูตรคำนวณของทางแอดโม่งมหาการ จะเข้าหลักหน่วยบนในงวดนี้ไหมนะครับ ภาพต่อมาจะเป็นรวมเลขดับหลักหน่วยบนจากหลายสำนักนะครับ สำนักแรกนะครับจะเป็นของแอดชนะพลนะครับ ให้เลขดับหลักหน่วยบนเป็นเลขแปดกับเลขหกนะครับ สำนักที่สองนะครับของแอดสายลมเหนือนะครับ ให้เลขดับสิบหน่วยบนเป็นเลขสี่นะครับ สำนักที่สามนะครับเป็นของแอดสตังนะครับ ให้เลขดับหลักหน่วยบนเป็นเลขศูนย์นะครับสำนักที่สี่นะครับเป็นของแอดไผ่สีทองนะครับ ให้เลขดับสิบหน่วยบนเป็นเลขหกนะครับ สำนักที่ห้านะครับเป็นของกลุ่มรักกันพารวยนะครับ ให้เลขดับสิบหน่วยบนเป็นเลขสี่นะครับ สำนักที่หกนะครับเป็นของแอดว่านนเรศวรนะครับ ให้เลขดับหลักหน่วยบนเป็นเลขห้านะครับ รวมเลขดับจากทุกสำนักนะครับ จะได้เลขศูนย์ เลขสี่ เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขแปดนะครับ เป็นเลขดับ ส่วนเลขเด่นหลักหน่วยบนจะเหลือเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขเจ็ด แล้วก็เลขเก้านะครับ จะเป็นเลขเด่นหลักหน่วยบนนะครับ ก็ดูกันไปครบทั้งห้าสำนักแล้วนะครับ ทีนี้เรามาสรุปเลขกันนะครับ สรุปเลขเด่นสุดหลักหน่วยบนจากทุกสำนักนะครับ จะชนกันที่เลข เลขเก้านะครับ จะชนกันสี่สำนักนะครับ ส่วนเลขเด่นรองจะเป็นเลข เลขหนึ่งนะครับ กับเลขสองนะครับ จะชนกันสามสำนักนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ เราก็จะได้เลขเด่นสุดหลักหน่วยบนนะครับ เป็นเลขเก้านะครับ ส่วนเลขเด่นรองก็จะเป็นเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินก็ฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะครับ สูตรคำนวณทุกสูตรนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ มีผิดมีถูกนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณครับ